เฉลยโจทย์ของไหลข้อที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ใน part แรงดันนะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อนี้น่าสนใจมากนะครับ ดูดน้ำหวานความหนาแน่นนะครับ ก็คือค่าของโร หนึ่งพันยี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จนน้ำหวานไหลเข้าไปในหลอดเป็นระยะ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตามรูปเลยนะครับ หลอดจะเอียงแล้วก็น้ำไหลขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ก็คือ สิบ เซนนั่นเองนะครับ โดยหลอดเอียงทำมุม หกสิบ องศากับแนวดิ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ หกสิบ องศากับแนวดิ่ง แนวดิ่งก็คือสีแดงๆที่เป็นเส้นประนะครับ ทีนี้นะครับ ความดันอากาศภายในหลอดเหนือน้ำหวาน ก็คืออยู่ในปากของคนปากแดงๆนี่นะครับ ดูให้เป็นปากนะครับ ที่กำลังดูหลอดตัวนี้นะครับ ความดันอากาศภายในหลอดเหนือน้ำหวานเป็นเท่าไหร่นะครับ ความดันอากาศตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง P ที่เราพูดถึงก็คืออยู่ในปากคนนี้นี่แหละนะครับ เป็นเท่าไหร่ กำหนดให้ความดันบรรยากาศขณะนั้น พี เอ นะครับ เท่ากับ สิบ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบกำลังห้า พี เอ นะครับ ซึ่งความดันบรรยากาศ พี เอ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงผิวน้ำหวานเนี่ยนะครับ นักเรียนครับ ข้อนี้คล้ายๆกับข้อ ยี่สิบสาม ก็คือข้อที่เป็น เครื่องบินนะครับ นั่นก็หมายความว่าความดันที่อยู่ในปากบวก กับความดันที่อยู่ใต้ปากก็คือความลึกนะครับ ทั้งความดันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ความดันที่อยู่ในปากนะครับ ความดันที่อยู่ในปาก บวกความดันในหลอดนะครับ ความดันในหลอด จะเท่ากับความดันบรรยากาศ พี เอ ประมาณนี้นะครับ ความดันในปากก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากจะรู้นะครับ ความดันในหลอดก็คือ rho จี เอช เท่ากับความดันบรรยากาศ ซึ่งโจทย์ให้มาอยู่แล้วว่าบรรยากาศคือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า โอเคนะครับ ทีนี้นักเรียนครับ ประเด็นก็คือว่าไอ้เจ้า H ตัวนี้โจทย์ไม่ได้บอกมานะครับนี่นะครับ จากรูปที่เป็นรูปเอียงๆเนี้ยเพื่อให้นักเรียน ได้เข้าใจง่ายครูก็เลยพยายามที่จะเอารูปเสมือนจริงมานะครับ แล้วทีนี้ ช่องว่างที่วาดมันน้อยนะครับ ก็เลยขยายมาเป็นสีเขียวนะครับ ตรงที่เป็นสีแดงๆพื้นระบาย สีม่วงเนี่ยนะครับ จะขยายออกมาก็คือตรงนี้คือ หกสิบ เอียง หกสิบ นะครับ ซึ่งหลอดเอียง หกสิบ องศานะครับ น้ำหวาน น้ำหวานเนี่ยไหลขึ้นมาได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ แต่ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ไม่ใช่ความลึกนะครับ ในทางความดันไม่ใช่ความลึก เพราะฉะนั้นความลึกจริงคือตัว H นะครับ นักเรียนดูความสัมพันธ์นะครับ ด้านนี้คือด้านฉากนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่คือคือฉาก ด้าน H ตัวนี้คือชิด ถ้าเป็นชิดฉากก็คือจะหมายถึงค่า cos ใช่ไหมครับ cos ตัวนี้คือ cos หกสิบ จะเท่ากับชิดคือ h ฉากคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ คิดตัวเลขกลับไปกลับมา cos ตัวนี้คือเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมเอ่ย คิดตัวเลขตัวนี้กลับไปกลับมาเราจะได้ว่า h อ่า H ของเรามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เมตรนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราได้ความลึกที่แท้จริงก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ ทีนี้นักเรียนครับ สิ่งที่โจทย์อยากจะรู้คือความดัน P ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราจัดการสมการตัวนี้ใหม่นะครับ จัดการสมการตัวนี้ใหม่ โอเคนะครับ เอ่อ ไม่รู้พื้นที่จะพอหรือเปล่า P ตัวนี้หาได้จาก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ กำลัง ห้า ลบด้วย rho G H นะครับ โอเคนะครับ เอ่อ ตัวเลขครูกูตัวครูครัวตัวเลขไม่พอนะครับ เดี๋ยวครูจะย้ายที่เขียนนะครับ โอเคนะครับ เราขยับที่เขียนนิดนึงครับ ย้ายมาด้านล่างเลยครับปึ๊บ เอาไม่มา แป๊บหนึ่งนะครับ ย้ายมาทั้งหมดเลยครับ มาไว้ตรงนี้ครับ จะได้มีที่เขียนที่พอเหมาะนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ เราจะได้ว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า นะครับ เลข ห้า นะครับ ลบด้วยโร โรในที่นี้ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบ นะ หนึ่งพันยี่สิบ โรของน้ำหวานนะครับ คูณ G คือ สิบ แล้วก็ H ที่ได้คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ จากการจัดการตัวเลขนะครับ ทางคณิตศาสตร์นะครับ ครูจะคิดรวบยอดให้เลยนะครับ ก็คือเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร ตรงกับตัวเลือกไหนเอ่ย ก็คือตัวเลือกข้อขอไข่นะครับ โอเคครับ สำหรับข้อนี้นะครับ เป็นข้อสอบเข้ามหาลัยนะครับ หลายข้อนะครับที่ผ่านมาเป็นข้อสอบเข้ามหาลัยนะครับ แล้วก็มีหลายๆข้อที่เป็นข้อสอบโควต้านะครับ ได้นำมาเฉลยในที่นี้นะครับ โอเคครับ